ว่า Figure นะนี่ไอตัว Figure มันยืนแอบเสาตรงนี้นะคะอ๋อมายืนแอบตรงเสานี่เอง แล้วก็กระโดดผ่านนายไปโทษทีที่เราไม่เห็นนายนะ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นแมปนี้กัน ซึ่งเป็นแมปกระโดดหรือว่าแมป obby นั่นเองนะคะ แต่ว่ามาในรูปแบบของแมป Doors นั่นเอง หรือที่เรียกว่าแมปประตูนั่นเองนะคะ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนนะคะอาจจะเคยเล่นแมป Doors นะคะ แต่ว่าในครั้งนี้มันมาในรูปแบบของแมปกระโดด เฮ้ยอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง งั้นเดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่า และตอนอ้าวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคนแป๊บหนึ่งเออทำไมเสื้อพี่นิวมันไม่มาด้วยล่ะเนี่ย อ๋ออย่าบอกนะว่าแมปนี้ไม่รองรับเสื้อแบบว่า ทรี ดี เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะคะ และแล้วเราก็ไปเปลี่ยนเสื้อมาแล้วนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในแมปนี้ยังไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว โอ้มีเสื้อขายด้วยอะ่ะเดี๋ยวนะเจ็ด Robux เหรอ เป็นเสื้อที่ดูดีมากเลยนะเนี่ย เขียนว่า Doors Fan นะคะ ว้าวเป็นแฟนคลับของแมปประตูเงี้ยเหรอ เฮ้ยจะบอกว่าในแมปนี้นะเป็นแมปกระโดดก็จริงนะคะ แต่ว่าฉากเฉิกอะไรแบบนี้มันทำให้คล้ายในแมป Doors จริง ๆ เลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเดี๋ยวนะเข้าไปยังไงอ๋อต้องซื้อ วี ไอ พี นะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux แล้วเราก็จะได้ไอเทมพวกนั้นมา แต่ว่าเราจะไม่ซื้อ เราจะใช้ความสามารถตัวเองในการที่จะกระโดดไปนะ อ่ะ อันนี้คือจุด save มาทุกคน และด้านหน้าเรานะนั่นคือซิกนะคะ โอ้โห ซิกมายืนจ้อง เอาไปกันดีกว่านะคะ ไปจ้า เราก็ต้องทำการกระโดดนะคะข้ามตู้นี้ไป จะบอกว่าไอ้ตู้นี้ในแมป Doors เนี่ยเป็นตู้ที่เราแบบว่าเข้าไปแอบนั่นเอง และตรงนู้นนะคะ ก็มีดวงตาจ้องมองเราอยู่ในผนังอย่างหลอนนะทุกคน ถึงแม้ว่าจะเป็นแมปกระโดดก็จริงแต่มันก็หลอนนะ เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ ประตูคือแบบเต็มไปหมดเลย ห้ามโดนประตูใช่ไหม แล้วก็มีลูกศรชี้ให้เราไปทางนี้โอเค เราก็ไปกันนะคะ โอเคค่ะ โอ๊ย เอ้า ห้ามโดนประตูจริงด้วยถ้าเกิดเราเดินประตูแม้แต่นิดเดียวนะ เราตายเลยนะคะเมื่อกี้นี้เราโดนประตูตรงนี้โอเคหลบหลบหลบให้ดีหลบให้ดีอ่าไปจ้าแล้วก็ save นะคะแล้วก็ด้านหน้าเรานี้เป็นเลเซอร์ฮึบโอ้โหเอาเฮ้ยเดี๋ยวทำไมกระโดดไม่ได้โอเคได้แล้วไปจ้าอ่าเรียบร้อยนะคะแล้วก็ต้องทำการกระโดดหลบเลเซอร์นะคะไปค่ะไปต่อค่ะไปต่อค่ะไปเลยค่ะอุ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหเก้าอี้เก้าอี้เต็มเลยโอเค เราก็ห้ามโดนน้ำสีแดงนะคะหรือว่าลาวาลาวาท่วมแมป Doors แล้วเฮ้ยระวังโอเค save ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็ยังไงปึ๊บโอ้โหโอ้โหโดนนิดนึงก็โดน นิดนึงก็โดนนะคะไปค่ะ ไปค่ะเอาไปค่ะ อย่าโดนนะ อย่าโดนนะ แม้แต่ปลายเท้าฮึบเอ้ย ยังได้อยู่โอเค รอดมาได้ไงครับเนี่ยแล้วเราก็รอดมาแล้วเข้าประตูนี้ไปโอ้โหเสาเต็มเลยเสาอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะคะแต่ว่าเราก็ห้ามโดนโอเคเดินไป แล้วก็มา save ตรงนี้ ส่วนด้านหน้าเรานั้นก็จะเป็นตู้หนังสือนะทุกคน โอเค เราก็ห้ามโดนตู้หนังสือ แล้วก็ save ตรงนี้ไปเลยจ้ะ อันนี้คือเราห้ามเหยียบแผ่นสีแดงแน่นอน โอ้ ไปแบบชิวๆเลยนะคะ แล้วก็มา save ตรงนี้ แล้วก็เดินผ่านประตูนี้มาฟึบ เดี๋ยวนะ ไอ้ก้อนกลมๆนี่คืออะไรอ่ะทำให้เรานึกถึงหมากฝรั่งเลยนะคะ หรือว่าความจริงแล้วมันคือหมากฝรั่ง เดี๋ยวนะ แล้วหมากฝรั่งมาอยู่ในแมพ Doors อะแล้วก็ save นะคะ ไปกันต่อเลยอ่าอย่ามีตัวอะไรโผล่มาเด้อ ก็กลัวเหมือนกันเด้อ ต่อไปเข้าไปที่ประตูที่หกนะคะเออมันมีการเปลี่ยนเลขประตูด้วย จะบอกว่าทำสมจริงนะคะ เดินมา save เดินมา save อ่า แล้วก็อะไรเนี่ย อะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าก็ข้ามไปเถอะ ข้ามแบบง่ายๆชิวๆเนี่ยเรียบร้อย เดี๋ยวนะ เราเดินผ่านประตูที่หกมา อันนี้ก็เป็นประตูที่หกเหมือนกันเหรอเนี่ย <laughs> ตอนแรกเข้าใจว่ามีเปลี่ยนเลขนะคะแล้วคราวนี้เราก็มากระโดดเหยียบบนรูปภาพมันทุกคน โอ้โห นี่มันรูปภาพอะไรกันครับเนี่ย รูปภาพน่ากลัวมาก ไปจ้ะ save ไปเลยจ้ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่ซิกแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยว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 นี่เป็นการรวมร่างระหว่างซิกกับ Rainbow Friends ตัวสีฟ้าหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> คือจะบอกว่ามันเหมือนซิกนะ แต่ว่ารูปร่างมันเหมือน Rainbow Friends ตัวสีฟ้า เป็นการรวมร่างกันอย่างสมบูรณ์นะคะอ่ะ save ตรงนี้ไปเลยจ้า แล้วก็กระโดดไปบนตู้นะโว้เดี๋ยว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 ไอตัวนี้เดี๋ยวนะ ไอตัวนี้มันชื่ออะไรใครรู้บ้างนะคะ เพราะว่าพี่นิวไม่รู้ ถ้าเกิดใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ มันน่ากลัวมากเลยไอตัวนี้แล้วมันก็ไวมากนะคะ ไปจ้ากระโดดข้ามตู้ไป เรายังไม่รอดนะ เราต้องกระโดดไปอีก ว่า Figure นะนี่ไอตัว Figure มันยืนแอบเสาตรงนี้นะคะอ๋อมันยืนแอบตรงเสานี่เอง แล้วก็กระโดดผ่านนายไป โทษทีที่เราไม่เห็นนายนะ อ่ะ เมื่อกี้เราตายตรงนี้ เดี๋ยวนะคืออะไร อ๋อ จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันเป็นพื้นโล่งๆ เราต้องกระโดดไปเหยียบตรงจุด save โอเค เราไม่เห็นฟึบ เอ้า เรากระโดดไปโดนเราก็ตาย เอ้า ไม่ตายแล้วนี่ <laughs> สงสัยว่าเมื่อกี้เรานะคะไปโดนอะไรหรือเปล่า อ่ะโอเค ตอนนี้เรารอดมาแล้วนะคะ อ่ะไปต่อค่ะ รู้สึกว่าห้องนี้มืดมากเลย แล้วเราก็มาโผล่ห้องนี้ ซึ่งมีตู้นะคะ ตู้หนังสือแล้วก็ตู้เสื้อผ้า ตู้อะไรก็ช่างเถอะ มันแบบว่าล้มระเนระนาดไปหมดเลยนะคะอ่ะ save เลย แล้วก็มาต่อที่ห้องนี้ ห้องนี้ก็เหมือนกับว่ามีน้ำลาวานะคะ เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมๆวางอย่างสวยงาม อ่ะ มีลูกศรชี้ไปด้านหน้า อย่าบอกนะว่าเรารอดแล้ว ว้าว จริงเปล่า แล้วเราก็เข้ามาในนี้นะคะ อ่ะ เฮ้ย ยังไม่หมด ยังมีอีก แล้วเราก็มาเจอเข้ากับแผ่นลาวาอีกแล้วนะคะ ฟึบ อ่ะกระโดดไป แล้วประตูด้านหน้าตรงนี้มันมีเครื่องหมาย question mark หรือว่าเป็นเครื่องหมายคำถามนะคะ เออ คือยังไงอะเข้าไปเหรอ โอเค เข้าไปจ้ะ อ่ะ เข้ามาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ว้าว อย่าบอกนะว่าถึงเส้นชัยแล้ว มันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยทำไมมันถึงไวขนาดนี้นะคะ ของรางวัลของเราก็จะมีแบบว่าวิ่งไว แล้วก็มีนี่ค่ะบันไดเหาะได้นะคะ ก็จะมีหลายสีด้วยกันน่ะ พี่นิวก็เลือกเป็นสี rainbow นะคะอุ๊ย สี rainbow สวยมาก เฮ้ย ชนะแล้วทุกคน เดี๋ยวนะทำไมมันมันสั้นจังเลยล่ะมันเป็นแมพกระโดด obby ของ Doors ที่สั้นมากๆเลยนะคะตอนนี้เราเปลี่ยน map มาอีก map หนึ่งนะคะซึ่งเป็น map Door obby เหมือนกันนะแล้วก็ตัวนี้มันชื่อว่าอะไรใครรู้ก็คอมเมนต์บอกพี่นิวด้วยนะคะมันเป็นแบบว่าหลายๆตาคือแบบดูหลอนมากอะเรามาดูกันอุ้ยอะไรอะ warp ไปไหนมันพาเรา warp ไปไหนอุ้ย warp มาในห้องนี้เลยนะคะโอเค แล้วก็มาเจอแมงมุมด้วยนะคะเนี่ยโหเราสามารถเหยียบใยแมงมุมได้ไหมไม่รู้แหละกระโดดข้ามไปก่อนอุ้ยอุ้ยโดนโดนอะไรอะอุ้ยเมื่อกี้เผลอไปโดนตัวแมงมุมนิดนึงก็ตายนะคะหรือว่าต้องมาด้านนี้อ่ะลองมาด้านนี้ฟึบอ่ามาด้านนี้ง่ายกว่านะคะรอดด้วยแล้วก็เข้าประตูไปประตูที่สามสิบเจ็ดนะคะอันก่อนนั้นก็ประตูที่สามสิบเจ็ดอ่ะอะไรเนี่ยโอ้โหชั้นวางหนังสือทำไมมันล้มมาขนาดนี้จะเจอตัว Figure หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยโอเคไปจ้าโอ้โหเดี๋ยวนะว้าวด้านหน้าเรานั้นมือใครน่ากลัวมากแล้วมือแล้วก็มีไฟด้วยไปค่ะอ่าแล้วก็ตรงนี้คือจุด save นะคะจุด save เป็นอะไรที่แบบว่าลอยตัวได้ <laughs> ทำไมมันลอยได้แบบนี้ล่ะเฮ้ยอะไรอ่ะใครเอาโซฟามากั้นตรงนี้ฮึบกระโดดไปเลยฮะมีตัวอะไรปะเนี่ยอ่าแล้วก็เป็นชั้นวางหนังสือนะคะฮึบโอ้โหด้านล่างด้านล่างนั้นคืออย่าหาตกลงไปเด้อฮึบเออนั่นแหละไปจ้า ฮึบโอเคเรียบร้อยแล้วเราก็ยังอยู่ที่ประตูที่สามสิบเจ็ดอีกนะคะอ่ะไปค่ะเดี๋ยวนะไม่คิดจะเปลี่ยนเลขประตูเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ไปกันต่อนะทุกคนอุ้ยมีไฟดับมีไฟดับโอ้ยเฮ้ยมันบอกให้เราแอบแอบ แอบ แอบเหรอ มีตัวอะไรมาเปล่าเนี่ยมันบอกว่าให้เรานะคะไปทำการแอบในตู้นะคะโอเคแอบแล้วไปเนาะไม่มีตัวอะไรนะ โอเคนะเมื่อกี้เห็นไฟกระพริบกระพริบโอเคแล้วก็มาที่ประตูที่สามสิบเจ็ดเหมือนเดิม <laughs> อ่าต่อมามันบอกให้เราแอบอีกแล้วแอบแอบอ่าแอบเอาแอบไหนละแอบอุ้ยอุ้ยผ่านไปเมื่อกี้อุ้ย อุ้ยทุกคนทำไมมันผ่านไปหลายตัวจังเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันผ่านไปหลายตัวจังเลยเมื่อกี้โอเคเฮ้ยจะบอกว่าแมปนี้ถึงดูต้นทุนต่ำนะแต่ก็น่าสนใจทีเดียวแล้วเราก็วาร์ปมาที่นี่โอ้โห เจอไอ้ตัวนี้ซะด้วยอ่ะไปจ้ะฮึบ อ่าโอ้โหทุกคนเดี๋ยวมันเอาเลเซอร์มาจากไหนเนี่ยพวกนี้เนี่ยโอเคเรียบร้อยแล้วก็ประตูที่สามสิบเจ็ดเหมือนเดิมนะคะก็อย่างที่บอกว่าไม่คิดว่าจะเปลี่ยนเลขตรงประตูบ้างเหรออ่ะเป็นห้องที่เรายังไงอ๋อต้องหาโค้ดนะคะเดี๋ยวนะสี่เก้าหกสองเอาเดี๋ยวนะมันเขียนโค้ดไปเลยนี่เดี๋ยว <laughs> เราก็กดไปเลยดิสี่เก้าหกสองอ่ะไปจ้ะอ้าวมันเขียนโค้ดไว้ตรงนั้นแล้วก็แทบไม่ต้องหาเลยนะอ่ะแล้วก็ save อะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวผีเหรอผีหรือแมงกะพรุนเออดีผีเนาะโอเคจ้ะไป เราห้ามโดนตัวมันนะแล้วเราก็เข้าประตูที่สามสิบเจ็ดไปเหมือนเดิมแล้วเราก็มาโผล่ห้องนี้นะคะห้องนี้ก็จะมีลูกตานะคะอยู่ทั้งสองฝั่งเลยกำลังจ้องมองเราอยู่จะบอกว่าในแมพ Doors เนี่ยพี่นิวหลอนไอ้นี่มากเลยนะคือแบบไม่ชอบเลยอะที่มีแบบดวงตาอยู่ตรงผนังอะมันดูหลอนมากอะแล้วเราก็มาโผล่ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบว่าชั้นวางหนังสือไม่รู้โดนได้ไหมแต่ก็พยายามจะไม่โดนนะอันนี้ก็จะมีโซฟาวางขวางอยู่นะคะเราก็จะไม่พยายามโดนมันไปค่ะ อ่าไปจ้าโอเค แล้วก็ไปที่ประตูที่สามสิบเจ็ดเหมือนเดิมฟ้าบอย่าบอกนะว่ามันคือมันคือซีกเหรอมันเหมือนรูปร่างมันเหมือนซีกเลยนะคะแต่ว่าเหมือนมีอะไรแปะอยู่ที่ตัวมันเต็มไปหมดเลยอะมันก็ดูหลอนๆดีนะเราก็ห้ามโดนตัวมันนะคะหวังว่ามันคงไม่ขยับนะโอเคไปจ้าโผล่ห้องนี้นะมันบอกว่าให้เรานะคะทำการตามหาเลเวลมันจะมีตัวอะไรโผล่มาปะเนี่ยอ๋ออ๋อนี่ไงโอเคตามหาสิ่งนี้เหรอกดเลยกดเลยกดเลยฮึบกดแล้วอ่ะอ๋อประตูหายไป อ๋อเป็นการตามหาสวิตช์นะคะที่เปิดประตูเมื่อกี้มันมีประตูดำๆขวางอยู่เป็นกรงนะคะโอเคครับโอ้ย อุ้ยตกลงมาเฉยเลยอ้าวโอเค save ก่อนอยู่ดีก็ตกลงมาเฉยเลยนะคะเมื่อกี้เรากำลังจะเข้าไปที่ประตูที่สามสิบเจ็ดนะคะอยู่ดีก็ตกลงมาเฉยเลยอ่ะไปค่ะฮึบฮึบอ่า save ก่อนอุ้ยอุ้ยด้านหน้าเรานั้นเหมือนกับว่ามีอันตรายซ่อนอยู่ไม่ซ่อนอะไปดีกว่าเฮ้ยหลบหลบข้างกำแพงอ้าวเฉียดไปนิดเดียวเฉียดไปนิดเดียวมายังมาไหนเดี๋ยวนะโอ้โหเดี๋ยวนะไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วกลับไปก่อนกลับไปก่อนเดี๋ยวไปดีไปดีหายไปหายไปเออโอ้โหเดี๋ยวนะหลบตรงไหนได้หลบตรงไหนได้เออได้อยู่ก็ได้อยู่อ่ายังไงยังไงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะกิ้งมาตรงเราทำไมล่ะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวหลบทางนี้หลบทางนี้เออเออได้อยู่เออทานอยู่ไปยังโอเคนะคะทุกคนแล้วยังไงแล้วเราอ๋อเราก็ต้องเข้าไปในนู้นนะคะเข้าไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยโอ้เมื่อกี้เราไปผิดทางนะโอ้โหไปผิดทางชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะตุยเลยเมื่อกี้โอเคแอบไปนี้ก่อนอ่ะไปดิไม่ต้องมากิ้งมาตรงเราไปชิวๆโอเคเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โหลงมาไวเหลือเกินอ่ะเดี๋ยวเราต้องเข้าไปในนี้นะคะนี่นี่ต้องเข้าไปในประตูนี้โอเค save ก่อนนะคะโอ้โหมีอะไรเนี่ยมีน้ำลาวาอีกแล้วนะคะเนี่ยเดี๋ยวแล้วดูยังไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวขึ้นขึ้นลงลงโอ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเอ๊บโอเคเอ้ยจะรอดไหมเนี่ยเดี๋ยวจะรอดหรือเปล่าจะรอดไหมนะโอเคมา save ตรงนี้ก่อนโอ้เดี๋ยวนะมีการขึ้นขึ้นลงลงด้วยไปทางไหนต่อโอ้ไปทางนี้โอเค อันนี้มันก็จะพาเรากระโดดขึ้นมาตรงนี้นะคะอ๋อเราก็ต้องกระโดดขึ้นมาตรงนี้อึ๊บอ้ายโอ้มันก็ไปไวเหลือเกินเดี๋ยวทำไมไปไวขนาดนั้นเอาใหม่นะฟึบเออนั่นแหละเดี๋ยวเราก็รอให้อีกอันนึงมารับเราแต่ว่าอันเนี้ยมันก็ไวเหลือเกินนะคะโอเคได้อยู่มาแล้วนะคะ อ่าแล้วก็ไปตรงนี้อึ๊บอ่า นี่ค่ะมันจะไวมากๆเลยทุกคนแล้วก็ต้องรีบเหมือนกันโอเคเรียบร้อยนะคะบอกแล้วว่าทำอะไรเราไม่ได้หรอกเราคือผู้แข็งแกร่งนะคะปึ๊บเข้าไปในนี้โอเคเข้ามาแล้วนะคะแล้วก็มาโผล่ตรงไหนโอเคโผล่ตรงนี้ save เลยแล้วเราก็เดินมาที่ประตูที่สามสิบเจ็ดอีกแล้วนะคะอะไรกันครับเนี่ยไม่คิดจะเปลี่ยนประตูเลยหรือไงอะแล้วก็มาตรงนี้โอ้โหห้องนี้ดูแบบเป็นห้องที่กว้างมากแล้วก็มีเตียงนอนด้วยนะนอนได้ไหมนอนไม่ได้ลิ้นชักล่ะลิ้นชักเปิดได้ไหมเปิดไม่ได้นะคะอ่าต้นทุนต่ำนิดนึงกับแบบนี้นะคะแต่ว่าก็ทำดีนะไปค่ะกระโดดข้ามตู้ไปเหมือนเดิมด้านล่างเรานั้นก็น้ำลาวาเหมือนเดิมนะคะปึ๊บอ่ะแล้วก็มา save ตรงนี้โอ้โหด้านหน้าเรานั้นคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวนะมันมันเข้าไม่ได้ทุกคนหรือว่าเราต้องกระโดดขึ้นไปบนนี้หรออ๋อต้องเข้าไปในช่องแอร์อ๋อเราเข้ามาในช่องแอร์แล้วเราก็ warp เข้ามาเลยโอเคมันก็เออนะเออโอเคไปจ้ะไปกันต่อทุกคนโอ้โหนี่จะไปยังไงเนี่ยอึ๊บอ่าไปค่ะอึ๊บได้อยู่แหละอ่าฮึบอืมแล้วก็มา save ตรงนี้อ่ะโอ้โหเดี๋ยวอันนี้ยังไงขี้โกงได้ไหมอ่าอันนี้แน่นอนชัวร์เลยอันแรกเราก็เดาทางถูกเลยนะคะต่อไปสีไหนสีเขียวแน่นอนสีเขียวไหมอ่าสีเขียวนะคะโอเคอุ้ยเอ้าไม่ใช่หรอถ้างานก็ต้องสีขาวแหละชัวร์อ่าสีขาวนะคะแล้วก็ save เข้าประตูไปโลดเฮ้ยแล้วแล้วเราก็มาถึงเส้นชัยนะคะว้าวโอเคมีทั้งหมดยี่สิบหกด่านนะแล้วก็มีทั้งหมดสามสิบเจ็ดประตูนะ <laughs> เฮ้ยแล้วตรงนี้นะคะมันสามารถพาเรา warp นะคะไปที่ห้องหนึ่งห้องสองห้องสามห้องสี่ห้องห้านี่ค่ะมาดูกันนะคะว่ามันมีทั้งหมดมีทั้งหมดยี่สิบหกห้องนะคะอ่าโอเคเลยเดี๋ยวเราลองไปนั่งรถรางกันดีกว่านะโอเคมาเลยนั่งไปยังไงไปเลยจ้ะอ่าไปดูกันนะคะว่ายังไงเฮ้ยเดี๋ยวนะรถรางมันจะไปสิ้นสุดตรงไหนเดี๋ยวมาดูกันแต่พี่นิวเห็นจุดสิ้นสุดของรถรางแล้วเนี่ยมันเอ่อมันไปทางมันคือไม่มีอะไรเลยเฮ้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 ยเดี๋ยวโอ้โหโอ้ยล่วงเลยตกรางไปเลยนะคะเอาละค่ะวันนี้พี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจะบอกว่าแมปนี้สนุกนะคะสนุกตรงที่จากแมป Doors นะคะที่เราเนี่ยต้องทำการวิ่งผ่านประตูกลายมาเป็นแมปกระโดดนะคะโอ้โหเป็นอะไรที่แบบว่าสนุกไปอีกแบบหนึ่งถ้าเกิดใครอยากเล่นทั้งสองแมปนะคะเดี๋ยวพี่นิวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปบอกเลยนะคะว่ากระโดดสนุกทั้งสองแมปวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆและเรานะคะก็มาดูห้องดีกว่าว่าเราจะเข้าไปในห้องไหนดีอืมชอบเลขไหนดีชอบเลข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 สิบห้าแล้วกันนะไปโอ้โหมาโผล่ห้องนี้เหรอเนี่ยโอ้โหอันนี้คือห้องหมายเลขสิบห้านะคะแต่ว่าเรามีบันไดห่อได้อะเราก็ไปได้เลยดิเห็นปะเราคือแบบว่าไม่ต้องหลบเลยทุกคนนะเรามีบันไดห่อได้แบบนี้มาเลยจ้ะจะมากี่ลูกก็มาเลยจ้ะแล้วเราก็เดินเข้าไปในห้องนี้ได้แบบสบายใจนะโอ้โหเฮ้ยอย่าอย่าไหลมาชนดิ
Go, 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 go.